วัดเล่งเน่ยยี่ก็จะเป็นวัดที่ใช้สำหรับเอ่อแก้ชงได้นะคะสำหรับคนที่เอ่อนับถือเอ่อนับถือพระจีนเปล่าเขาเรียกประมาณนี้เนาะส่วนใหญ่วัดเล่งเน่ยยี่ก็จะเป็นวัดที่แบบคนไทยเชื้อสายจีนเข้ามาไหว้กันอะนะคะอ่าเป็นเป็นภาษาจีนแต้จิ๋วนะเออคำว่ายี่แปลว่าวัดนะคะ
วันนี้เราจะไปไหนบ้างคะ
วันนี้เราก็จะเหลือไปโบสถ์พราหมณ์แล้วก็มีวัดสุทัศน์เสร็จแล้วเราก็จะไปที่วัดเจ้าพ่อเสือขึ้น เอ็ม อาร์ ที
โอเค
แล้วก็ไปไหนนะตีไปเซ็นทรัลเวิลด์ต่อใช่ไหม
อ๋อ ได้เลย แล้วก็ปิดท้ายด้วยพระพระอะไรนะ พระพระอะไรนะ
พระพิฆเนศ
พระพิฆเน
พระพิฆเนศ
ศแล้วก็อาจจะไปต่อที่ไหนนะตีที่ห้วยขวางไปเช็ค
ป๊าด
ได้พระพิฆเนศห้วยขวาง
สุดปังนะคะวันนี้
อ่าฮะต้องได้แล้วแหละเรื่องเรียน
ต้องได้แล้วแหละนะ
ค่ะเดี๋ยวจะนำทางตาม จี พี เอส นะคะ
ได้ไอเดินไปยี่สิบนาที
ไม่รู้หรอกว่า หนึ่งจุดหก กิโลค่ะ
อ๋อ เดิน หนึ่งจุดหก กิโลนะคะ ตอนนี้
แต่ว่ายี่สิบนาทีนะ
เรามาวัดสุทัศน์ก่อนนี้เอง
ในวัดอะไรไม่รู้นะ
อันนี้แหละวัดสุทัศน์
อ๋อเหรอ
เอ๊ะ ฝั่งนู้นก็เป็นเสาชิงช้าสิ
ใช่ใช่อันนี้ก็เป็นสาย
อ๋อ เรามีความทรงจำนะคะ เราเคยเดินผ่านจุดนี้ไป ตอนนี้เราอยู่ที่วัด
เรามาขอ
เฮ้ยแต่ก่อนเขาจะมีขาย
อะไรนะ
เอ่อวัดโบสถ์พราหมณ์ค่ะ
วัดโบสถ์พราหมณ์นะคะ
ก็ เอ่อเป็นสถานที่ที่ขึ้นชื่อนะคะสำหรับ
อืม
การไหว้ขอพรเรื่องการงานแล้วก็การเรียนเนาะ
อื ม
ก็คือเราต้องไหว้ตามลำดับนี้ถ้าไม่ตามลำดับพรจะไม่ศักดิ์สิทธิ์
อ๋อ อ๋อ โอเคค่ะ
ไม่เราต้องไหว้
สถานไหนอยู่ตรงไหนไม่รู้
เนี่ยลำดับลำดับสักกา
นี่ไงเรา
นี่ไงนี่ไง
ระ
เราก็ต้องถ่ายรูปเก็บไว้
อันนี้ อ๋อเราต้องเข้าไปไหว้ข้างในนี้อันแรกเหรอ
นี่เราต้องดูเป็นอันนี้นะคะ ลำดับสักการะ ข้างหน้าก็จะมีร้านขายดอกดาวเรือง แล้วก็ของบูชาสักการะองค์พระพิฆเนศและองค์องค์ต่างๆนะคะ ก็คือเราก็ตอนนี้กำลังนั่งรอให้เขาทำพวงมาลัยให้อยู่นะคะ เป็นเซตดอกดาวเรืองนะคะ ก็คือเขาบอกว่าจะเป็นเซตที่สะดวกที่สุดก็คือ แต่ละจุดก็คือให้ดอกไม้กับธูปเหมือนกันนะคะตอนนี้เราอยู่ที่สี่แยกราชประสงค์นะคะ กำลังจะไปไหว้พระอะไรนะคะพี่จี้
เอ่อพระพระพระพรหมเอรา
พระพรหมเอราวัณ
ท้าวมหาพรหม
พระมหาพรหม
เออท้าวมหาพรหมเอราวัณนะคะ ก็ อยู่ฝั่งตรงข้ามเรานี้นะคะ ถัดไปก็จะถึง ตัวนี้เขาเออเป็นสถานที่อีกที่หนึ่งนะคะ ที่ขึ้นชื่อในเรื่องของการมาไหว้ขอพรนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเรียนการสอบหรือว่าการงาน อันนี้ก็ถ้าไป search ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็จะเจอเป็นสถานที่แรก ๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าใครอยากจะสอบหรือว่าสอบผ่าน เออเป็นหาที่พึ่งทางจิตใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาได้เนาะ
เราต้องพึ่งสายมูก่อนที่เราจะสอบค่ะ
โอเค
ไม่ได้ด้วยเล่ห์เราต้องเอาด้วยกลค่ะ
<laughs> ต้องได้แล้วนะวันเนี้ย
ต้องได้แล้วนะ
ไปมาหลายที่นะคะ ต้องได้แล้วนะ โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ
อยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์แล้วค่ะ
ใช่ เราจะไปที่ไหนกันพี่นิฟ
เราจะไปพระไหว้พระตรีมูรติกับพระพิฆเนศหน้าเซ็นทรัลเวิลด์กันนะคะ
โอเค
ซึ่งคนเยอะมาก
ใช่ แล้วอันนี้คือ พระพิฆเนศกับพระตรีมูรตินี่เขาเป็นความเชื่อด้านไหนคะ
ไม่รู้
ไม่รู้ <laughs> เขามาไหว้เราก็ไหว้ตามนะคะ
เออเขามาไหว้ใช่เขาบอกว่าดีแล้วก็เชื่อ
โอเคแล้ว
เราเป็นคนเชื่อคนง่าย
โอเค ช่องนี้ก็คือไม่มีประโยชน์สาระอะไรเลย ตอนนี้เรากำลังจะหาข้าวกินนะคะ สลบแล้วหนึ่ง สลบไปแล้วหนึ่งนะคะ
อืม วันนี้ก็คือทริปโยมนะคะ ก็คือลุงพลกับคุณโยม
ใช่ ก็คือเดินนะคะ ประมาณสองโลสามโลแล้วตอนนี้ก็คือแบบยมแล้วนะคะ ไม่ไหวแล้วนะคะ ใช่ เราไป
ทำไมเดินแค่ หนึ่งจุดหกกิโลมันเหนื่อยกว่าเดินที่ภูกระดึงแบบยี่สิบสามสิบกิโลอีกอะที่เนี่ย มันร้อนไง
เพราะว่ามันร้อนไง
อันที่จริงเราต้องเหลือที่สุดท้ายก็คือ ที่ไหนนะ มันคือที่ไหนนะลืม
สี่แยกห้วยขวาง
เออ
อีกที่หนึ่งแต่ว่าไม่ไหวละไปเสร็จแล้ว
โอเค ตอนนี้เรากำลังจะซื้อกาแฟนะคะ
อ๋อสดกาแฟ
ที่ร้านเต่าบิน
อัน อันนี้อร่อย dirty อร่อย
อ่า กดมาเลย
เอา รับฝาเอาหลอดไหม
เอ่อหลอดเหรอ เอาก็ได้ ฟรีใช่ไหม
ฟรี
โอเค เอา
เออสองแก้วจ่ายด้วย คิว อาร์ code
เป็นกาแฟอะไรนะคะพี่ฟ้า
เป็นเป็น dirty ที่เขาบอกว่าจะมีกลิ่นกุหลาบอะไรอย่าง
อ๋อ dirty กลิ่นกุหลาบนะคะ เต่าบิน อืม มาแล้วแก้วแรกนะคะ เดี๋ยวเราเตรียมรับนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ อย่าลืมหยิบ สอง สาม นะคะ โอกาสหน้า
นี่คือรับได้เลยเหรอ
ค่ะ
อ๋อ อืม กาแฟเต่าบินอันนี้คือดีอ่ะ คือเป็น dirty ไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกัน แต่ว่ามีกลิ่นกุหลาบ อร่อยจัง อืม เจ้มจน